นะครับ G6 เนี่ยตรงนี้จะทีมงานจะเอารั้วจราจรไปกั้นกับกรวยจราจรไปกั้นไว้ให้นะครับ
ให้วิ่งเลนชิดขวาเขาเรียกเลนวิ่งชิดขวา
ใช่ครับ
ถูกไหมพี่ถูกไหมฮะ
วิ่งชิดขวาวิ่งชิดขวาเราก็เลยคิดว่าเพื่อให้ลงตัวกันระหว่างผู้อยู่อาศัยตรงนั้นในเกิดกรณีฉุกเฉินหรือมาแล้วก็ไปกลับนะครับโดยที่จะให้นักวิ่งเนี่ยวิ่งยึดเกาะกลางถนนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเลนฝั่งซ้าย ไม่ได้ปิดทั้งถนนครับปิดแค่ช่องทางติดเกาะ
แค่เลนเดียวเลนปิดเลนใน
ปิดเลนในเกาะ
ปิดเลนในติดขอบ
ซึ่งจะเป็นการลักษณะของการวางกรวยแต่ในจุดที่ นะครับเพื่อ เนื่องจาก
ขนาดไหนพี่มีพอไหมฮะ
ผมมีกรวยยางทางกรวยยางทางพี่ชัยรัตน์จะเอาไปไว้ตรงถนน304ในจริงมันแตกต่างกันมากครับเพราะฉะนั้นตัวเลขประมาณ 1,500 คนเนี่ยผมเชื่อว่าแค่ช่องเดียวน่าจะเอาอยู่ครับนะครับแล้วก็ไม่ครับในตอนนั้นไม่มีปัญหาครับ
แต่ยังไงก็ต้อง
ครับ
คงต้องมี พออีกช่วงหนึ่งเราปิดการจราจรทั้งเลนอะไรแบบนี้ครับ
คืออันนี้มันจะเป็นเราจะบรีฟเฉพาะนักวิ่งระยะที่เดี๋ยวการอธิบายกรวยยางเรื่องแบ่งเลนรถสวนเดี๋ยวเรียนท่านพี่ชัยรัตน์ทางฝ่ายสามอธิบายอีกที
ครับ ครับเชิญต่อครับ
ครับ โอเค300 เมตรถึง400 เมตรก่อนที่จะมาเข้าถึงจุดสี่แยกไฟแดงตรงนี้ครับท่านก็บอกว่าควรจะนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ เราจะใช้กรวยยางนะครับพี่ชัยรัตน์ครับตรงจุดนี้
ส่วนของ304ด้านขาออกเมืองนะครับ ก็จะปิด เลยโรงพักโพกลางมา
นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยได้มีการไปปรึกษาหารือนอกรอบนะครับกับท่าน เราจะใช้วัสดุอะไรครับ
ก็คือมีทั้งกรวยทั้ง barrier
โอเคกรวยและ barrier
ป้ายลูกศร
แต่คราวนี้มา เบี่ยงขวามานิดหนึ่งเพื่อให้เขาเลี้ยวมาทางนี้ตอนก่อนเวลา 4:30 นะครับเดี๋ยวทางทีมผมจะทำป้ายไปบอก
คือจริงๆแล้วนะครับ โดยปกติสามัญของสามัญนะครับ ความคิดของนักกีฬา พอถึงสนามกีฬาเลี้ยวขวาทุกคน
ใช่
ครับ
จอดตรงนี้ได้ไหมฮะแล้วก็หลีกมาตรงปั๊มได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องไปไกลกว่านั้นพอหลังจาก6 โมงเช้าเนี่ยพออันนี้คือเส้นบริเวณหน้าสนามกีฬานะครับพอ6 โมงเช้าไปแล้วเนี่ยนัก
ก็ พอปล่อยตัวก็ เขาจะสลับกันใครแพ้ใครชนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ แล้วก็นอกจากเราจะมีทีม pacer แล้วนะคะเรายังมีทีม เดี๋ยวเราจะมารอต้อนรับนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะคะที่หน้าเส้นตรงนี้ค่ะคาดการณ์ว่าที่หนึ่ง